สวัสดีครับ คุณผู้ชม at Thailand วันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของเทรนด์ในการดูแลสุขภาพกับแบรนด์ PhyathaiLife ครับซึ่งเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่อยากจะดูแลสุขภาพคนไทยอย่างยั่งยืนนั่นเองครับด้วยความเชี่ยวชาญความชำนาญทางด้านบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงความต้องการของผู้บริโภคทำให้เกิดแบรนด์นี้ขึ้นมา ส่วนจะมีรายละเอียดของแบรนด์เป็นอย่างไร มีกี่กลุ่มผลิตภัณฑ์ และก็มีกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไร เราไปติดตามชมได้ในวันนี้ครับกับ at Thailand ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากผู้รับบริการที่ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยของเรานะคะ ผู้รับบริการของเรามีปัญหาต่างๆมากมายนะคะ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมน ปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพการนอนหลับนะคะ นอนหลับไม่ลึก นอนหลับยาก มีปัญหาเกี่ยวกับแบบระบบลำไส้ แม้กระทั่งระบบภูมิคุ้มกันนะคะ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเราที่คิดว่าคนที่ไม่ได้มาบริการที่เครือโรงพยาบาลพญาไทน่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกัน เรามองบนพื้นฐานของ medical insight นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว lifestyle นะคะ เพราะว่าเรา ออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เรารู้ถึงความต้องการ เรารู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาของคนไข้ เราคิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ยกระดับคุณภาพการใช้ชีวิตให้ดีมากขึ้นค่ะ จึงเป็นที่มาของแบรนด์ PhyathaiLife ที่จะตอบโจทย์ผู้รับบริการของเราค่ะ
ด้วยการที่เราอยู่ใน ธุรกิจดูแลสุขภาพมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่ผู้รับบริการเนี่ยเข้ามาปรึกษาแพทย์ผู้ชำนาญการของเราก็เลยได้คิดค้นพัฒนาสูตรต่างๆของ Functional Supplement ขึ้นมาประกอบกับเรื่องของ Medical Science ก็เลยทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอยู่ สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นทางด้านของ Functional Supplement ก็คือวิตามินต่างๆ ที่จะตอบโจทย์ปัญหาการใช้ชีวิตให้มีความแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านของสกินแคร์ก็ใช้ในเรื่องของการบำรุง ผิวบำรุงผมต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ สุขภาพของเราเนี่ยดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับ เริ่มตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบที่ใช้นะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐาน ก็ทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่มาจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่ ห้า ของแบรนด์ PhyathaiLife นะคะ เราก็ถือโอกาสจากการที่เราเนี่ยรู้จักคนไข้ รู้จักผู้รับบริการในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตพฤติกรรมความชอบต่างๆ ครอบคลุมทั้งกลุ่มคนไข้ที่เป็น Gen X แล้วก็ Gen Y กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยากจะดูแลสุขภาพเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับแพคเกจจิ้งค่อนข้างมากนะคะ เราเอาประสบการณ์แล้วก็การที่เรารู้จักผู้รับบริการนะคะ หลากหลายช่วงอายุพฤติกรรมความชอบความไม่ชอบนะคะ มาประยุกต์ใช้กับการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลาวิต้า ออกแบบให้เป็นขวดสีชา เป็นขวดแก้ว แต่ก็น้ำหนักเบานะคะ ตัวฝาเปิดใช้ง่ายเป็นฝา flip ขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์สกินแคร์ ลักษณะหลอดหรือเป็นกระปุก packaging เนี่ยเราก็ออกแบบให้มีสีขาว ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่สะอาดนะคะ ขณะเดียวกันฝาหรือตัวหมุนต่างๆเนี่ยมีความใช้งานง่ายแล้วก็คงทนค่ะ ผู้รับบริการมาใช้ดี บอกต่อนะคะ เราเองมีความมุ่งมั่นว่าเราอยากให้ผู้รับบริการภายนอกได้มีโอกาสเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้รับบริการ เข้าใจ pain point เข้าใจปัญหาต่างๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีทั้งภายในและภายนอก
ผลตอบรับจากลูกค้าก็ดีนะครับ เพราะว่า เข้าถึงได้ง่ายขึ้น การทานก็ทานสะดวกขึ้น แล้วก็ได้ผลดีนะครับ กับการที่ฟัง channel ต่างๆ ที่เลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากจะดูแลส่วนไหน อีกหนึ่ง feedback ที่เราเห็นก็คือในเรื่องของการที่มาซื้อซ้ำทำให้เราเนี่ยเกิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาในตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทุกยุคทุกวัยรวมไปถึงเด็กด้วยนะครับ จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพของคนไทยนะครับ ทีม อาร์ แอนด์ ดี โดยแพทย์ผู้ชำนาญการก็ได้พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา เราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลชีวิตคนไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างยั่งยืนนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ PhyathaiLife แบรนด์ของคนไทยเพื่อคนไทย อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับ กลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ